ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เราจะนำเครื่องลงจอดที่ฟาร์มนิวทริไลท์สี่แห่ง บนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ พาทัวร์หน่อยเจ้าดวงเตา
จัดไป Welcome to Farm ที่ปลอดภัยกว่า
ยังไง
ข้อหนึ่ง ฟาร์มเราอยู่ใจกลางฟาร์มออร์แกนิก รวมพื้นที่กว่าหมื่นไร่ บริสุทธิ์ทั้งดิน น้ำ อากาศ ไฮไลท์อยู่ที่เราต้องใช้เวลาน้อยที่สุด เพื่อคงคุณค่าสารอาหาร
ว้าว
สอง เราใช้น้ำจากแหล่งน้ำบริสุทธิ์ และใช้เทคโนโลยี จี พี เอส ช่วยกำจัดวัชพืช
อืม ล้ำมาก
สาม เราทดสอบดินเพื่อให้รู้ว่าต้องใช้น้ำกับปุ๋ยธรรมชาติเท่าไหร่ สี่ เรามีฟาร์มปลูกอะเซโรล่าเชอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราเก็บตอนผลเป็นสีเขียว เพราะให้วิตามินซีสูงสุด และฟาร์มของเรายังมีผู้ช่วย เราใช้ป๋าแกะคอยทำความสะอาดฟาร์ม ใช้พี่เหยี่ยวแทนการใช้ยาฆ่าแมลง ใช้น้องเดือนแทนการใช้ปุ๋ยเคมี
เอ้า ใช่ ใช่ ใช่
ดินดินดิน ส่วนผมจะปกป้องพันธุ์พืชจากแมลง
ออร์แกนิก ออร์แกนิก
เราล้ำหน้ากว่า เพราะเรามีศูนย์วิจัยพฤกษศาสตร์แอมเวย์ สถาบันค้นคว้าวิจัยพันธุ์พืช เพื่อต่อยอดองค์ความรู้ด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี จากส่วนผสมที่ดีที่สุดของภูมิปัญญาดั้งเดิม บวกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ได้เป็นนวัตกรรม Smart Herb เอ ไอ จะถอดรหัสของส่วนผสม โครงสร้าง คุณสมบัติ และการออกฤทธิ์ว่าพืชพันธุ์ทำงานอย่างไรกับร่างกาย เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์คัดเลือกส่วนผสมที่ยอดเยี่ยมที่สุด มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เรามีทีมนักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญกว่า แปดร้อย คน เราค้นคว้าวิจัยพร้อมตรวจสอบซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกส่วนผสมต้องได้ประสิทธิภาพสูงสุด ต้องคลีนที่สุด ต้องเป๊ะ ทุกขั้นตอนตรวจสอบย้อนกลับได้
ทำถึงจริงๆ
สุดท้ายเรายั่งยืนกว่า กว่า เก้าสิบ ปีที่เรามุ่งมั่น สร้างความยั่งยืนให้โลกใบนี้ เราไม่ใช้สารเคมี ลดการใช้น้ำ ใช้พลังงานทดแทน เรารีไซเคิล ทั้งหมดนี้เพื่อให้คุณมั่นใจ ว่าคุณจะมีสุขภาพดี และมีอายุยืนยาว
นิวทริไลท์ปลอดภัยกว่า ล้ำหน้ากว่า ยั่งยืนกว่า จาก Amway